สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดในเรื่องของ Applcation นะฮะ ผมก็ได้เขียนเอาไว้ในบทความแล้วนะครับในเรื่องของ Applcation นะครับ ทุกคนก็อาจจะรู้จักกันแล้วนะครับว่า Applcation คืออะไรนะครับแต่วันนี้ผมก็จะมาขยายอีกเล็กน้อยนะครับว่า Applcation จริงๆแล้วมันคืออะไรนะครับ Applcation นะครับหรือว่าที่ทุกคนนะครับเรียกกันว่าแอปนะฮะมันก็คือโปรแกรมอำนวยความสะดวกนะครับในด้านต่างๆนะครับ ออกแบบมานะครับสำหรับ mobile นะครับสมาร์ทโฟน แท็บเล็ตหรืออุปกรณ์เคลื่อนที่ต่างๆนะครับที่เรารู้จักกันนะครับ ซึ่งในแต่ละระบบเนี่ยฮะจะมีผู้พัฒนา Applcation เนี่ยมากมายนะครับ หรือว่าพูดง่ายๆว่าแต่ละระบบที่เราใช้ระบบปฏิบัติการนะครับ ก็จะมี คนพัฒนา คือว่าค่ายพัฒนาในแต่ละค่ายเนี่ยก็ไม่เหมือนกันนะฮะก็ค่ายที่เรารู้จักก็พวก Android นะครับ iOS Windows Phone อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ที่ผมจะพูดวันนี้นะครับก็คือประเภทของ Applcation นะฮะก็คือจริงๆแล้ว Applcation เนี่ยจะแบ่งเป็น 3 ประเภท ก็คือ 1 ก็คือ Native App หรือว่า Native Application นี่แหละ นี่แหละครับ แล้วก็อันที่ 2 ก็คือ Hybrid Application อันที่ 3 นะครับก็คือ Web Application นะครับ ซึ่ง 3 ตัวนี้แตกต่างกันยังไง ก็คือผมได้เขียนบทความแยกเลยด้วยก็คือ Native Application คืออะไรก็เขียนอีกบทความหนึ่งนะฮะ Hybrid Application ก็เขียนอีกบทความหนึ่งแล้วก็ Web Application ก็ได้เขียนอีกบทความหนึ่งนะฮะวันนี้ผมก็รวม4บทความไว้ในหนึ่งวิดีโอนี้นะฮะ ก็คือ Native Application นะครับ Native Application คืออะไร Native Application นี้นะครับถ้าเราดูจากภาพเนี่ยก็คือเราสามารถสังเกตได้ว่านะครับ SDK หรือว่าแพลตฟอร์มแต่ละค่ายและแต่ละตัวนะฮะของระบบปฏิบัติการเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ Android นี้เราจะพัฒนาโดยใช้ภาษา Java นั่นแสดงว่าแพลตฟอร์มของ Android กับแพลตฟอร์มของตัวอื่นก็ไม่เหมือนกันนะฮะก็คือ iOS เนี่ยนะ เราจะ พัฒนากันโดยใช้ภาษา Objective C นะครับนั่นแสดงว่าการพัฒนาในแต่ละครั้งหรือพัฒนา Applcation ในแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีการ แยกในการ พัฒนาหรือว่าในการสร้างแอป เช่นผมยกตัวอย่างแอป Facebook 1 ตัวนะฮะนั่นแสดงว่าถ้าเราจะสร้างแอป Facebook นั่นแสดงว่าเราต้องสร้าง2ตัว ตัวที่เป็น Android ตัวที่เป็น iOS ถ้าเราต้องการให้ Windows Phone ใช้ได้ เราก็ต้องสร้างแบบ Windows Phone อีกหนึ่งตัวก็เป็น 3 ตัวนะฮะ มันก็จะยุ่งยากนิดหนึ่งนะฮะแต่ Native App เนี่ยมันมีข้อดียังไงนะฮะก็ลองเข้าไปอ่านกันได้นะครับ Native App นี่ก็นะครับก็คือสามารถเข้าถึงฟังก์ชันการทำงานนะครับของแพลตฟอร์มนั้นๆได้อย่าง ครบถ้วนนะฮะ มีประสิทธิภาพการทำงานนะฮะสูงสุดนะฮะมีความยืดหยุ่นเพื่อประโยชน์นะแก่ผู้พัฒนานะครับ ก็มองภาพง่ายๆนะครับถ้าเราทำในสิ่งนั้นในของตัวเอง มันก็จะง่าย อะไรหลาย ๆ อย่างที่ทำรวมๆทำไม่ได้ ไอ้ที่ทำแบบเดียวมันก็ทำได้นะฮะ นะตัวที่2นะครับก็คือ Hybrid Application Hybrid Application คืออะไร Hybrid Application หรือว่า Hybrid App เนี่ยที่เราเรียกกันนะครับก็คือการสร้างเว็บการสร้างแอปพลิเคชัน โดยสร้าง แบบเดียว โดยสร้างตัวเดียวนะครับ ก็สามารถใช้ได้ทุกระบบปฏิบัติการนะฮะ ลองอ่านในเนื้อหาดูนะครับก็คือพัฒนาเพื่อให้สามารถใช้ทำงานใน OS นะครับทั้งหมดโดยพัฒนาแค่แอปเดียวนะฮะโดยจำเป็นต้องผ่านนะครับ framework นะฮะต่างๆเพื่อให้สามารถทำงานบน OS นั้นๆได้ เช่น ตัวของ PhoneGap นะฮะนี่ก็คือเป็นตัวที่จะสร้าง แอปพลิเคชันตัวเดียวที่สามารถใช้ได้หลาย ๆ ระบบปฏิบัติการนะฮะหรือว่า OS นั่นแหละระบบปฏิบัติการนะฮะ นะฮะก็ประมาณนี้นะครับ2ตัวนี้นะครับก็2ตัวนี้ก็คล้ายๆกันพูดถึงนะครับก็คือเป็นแอปเหมือนกันแอปที่โหลดมาติดตั้งใน โทรศัพท์มือถือนะฮะ เช่น Facebook ที่เราโหลดมาติดตั้ง เช่น Line ที่โหลดมาติดตั้งในโทรศัพท์นะครับเหมือนเกมที่เราโหลดมาติดตั้งในโทรศัพท์ ก็จะเป็น 2 ตัวนี้นะครับ Native Application แล้วก็ Hybrid Application ส่วน Web Application เนี่ย Web Application มันจะแตกต่างไปจาก 2 ตัวนู้นอย่างไรนะฮะ Web Application เนี่ยก็คือเป็นเว็บไซต์แบบ Responsive Web Design นะฮะก็คือการสร้างและให้ยืดหยุ่นตามหน้าจอของอุปกรณ์ที่เราใช้นะฮะผมขอยกตัวอย่างเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะครับก็คือเว็บไซต์ Windows นะครับอันนี้จะเป็นหน้าต่างของเบราว์เซอร์นะฮะของเบราว์เซอร์ที่อยู่ในโน้ตบุ๊กนะฮะมันก็จะมีรูปแบบในรูปแบบนี้นะครับ รูปแบบที่ใช้นะครับก็คือจะเป็นในรูปแบบของโน้ตบุ๊กแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราใช้เบราว์เซอร์บนสมาร์ทโฟนนะฮะ ผมยกตัวอย่างให้ดูเมื่อไหร่ที่เราใช้ สมาร์ทโฟนนะฮะหน้าจอมันก็จะเปลี่ยนไปนะฮะปุ่มทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิม การใช้งานก็ยังเหมือนเดิม ฮะหน้าจอจะไม่มีหายไปแล้วก็จะไม่มีเล็กเกินไป มันจะมีการยืดหยุ่นนะฮะ ตามความต้องการ นั่นแสดงว่าตัวนี้เราไม่ต้องโหลดแอปเข้ามา แต่ตัวนี้มันจะเป็นเว็บไซต์ที่สามารถใช้ได้ทั้งโทรศัพท์ หรือว่าใช้ได้ทั้งอุปกรณ์เคลื่อนที่และก็อุปกรณ์พวก PC หรือว่าอุปกรณ์ตั้งโต๊ะนะฮะ ก็คือหน้าจอไม่ว่าหน้าจอไหน เว็บไซต์นี้มันจะยืดหยุ่นให้เรานะฮะ นี่คือเว็บแอปพลิเคชันนะฮะ ทุกคนก็สามารถแยกออกได้แล้วใช่ไหมครับว่า Native Application Hybrid Application แล้วก็ Web Application แตกต่างกันอย่างไรนะฮะ จะไม่สับสนเลยใช่ไหมครับ <laughs> วันนี้ผมก็จะมาแนะนำแค่นี้นะครับในเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมวิดีโอนะครับ